สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง one one dot Asia ไปที่รัฐคะฉิ่นประเทศเมียนมากันบ้าง ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าว Chindwin News ได้เผยคลิปวิดีโอสั้นๆ ระบุว่าเป็นคลิปหลุดเหตุการณ์ทหารอองหล่าย เริ่มปฏิบัติการโจมตีกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ ทางการโจมตีทางอากาศและอาวุธภาคพื้นดินในเมียนมา โดยวิดีโอนี้เชื่อว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ในรัฐคะฉิ่นทางตะวันออกเฉียงใต้ ที่ซึ่งรัฐบาลทหารเมียนมาได้เปิดฉากโจมตีอย่างหนักต่อกองทัพเอกราชคะฉิ่น ในด่านโลนจาบอม แต่ไม่ได้รายงานความเสียหายที่เกิดขึ้น ไปติดตามคลิปเหตุการณ์กันครับ
ဟိုဒီကောင်အဲ့ကဟာရန်သူတွေဆုတ်သွားလို့ရှိရင်ပတ်တိကြအောင်။
မှန်တယ်မှန်။